สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปแนวนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Guts and Blackpowder กันนะครับ ก็ในตอนนี้ตัว Map ก็ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ แต่ตอนที่ผมอัดเสียงเพื่อทำคลิปนี้มันเป็น สิบสี่จุดสาม นะครับ เพราะมันก็น่าจะมีการอัปเดตแก้บั๊ก patch อะไรเพิ่มเติมเนี่ยครับ ก็สำหรับในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่ เนี่ยมันก็เพิ่มอาวุธใหม่มาถึง สี่ ชิ้นเลยนะครับ ก็จะมี Air Rifle Tar Bottle แล้วก็ไม้กางเขนพระเยซูเงิน แล้วก็คัมภีร์ไบเบิลสีแดงนะครับ คือไอ้สองอันเนี้ยผมขอไม่อ่านชื่อเต็มๆภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันอ่านยากมากนะ ผมก็เลยหาชื่อมาเรียกสองอันเนี้ยแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวไอไอเทมทั้งสี่ชิ้นนี้กันนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เสียงผมแปลกยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปฟังรีวิวกันเลย เริ่มจากอาวุธชิ้นแรกนะครับ Tar Bottle Tar Bottle เนี่ยมันเป็นอาวุธประเภทระเบิดชิ้นที่สองในเกมนะครับ หน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนขวดโหลที่มีของเหลวอยู่ด้านในครับ แล้วก็มีปลายชนวนเนี่ยเป็นเหมือนผ้าหรือว่าเชือกนะครับ มันก็จะมีความคล้ายคลึงกับโมโลทอฟนั่นแหละครับ จริงๆความสามารถมันก็เหมือนโมโลทอฟนั่นแหละครับสำหรับ Tar Bottle มันเป็นอาวุธนะครับที่ในหนึ่งชีวิตเนี่ยจะใช้ได้เพียงแค่สามครั้งเท่านั้น ถ้าใช้หมดจะไม่มี cooldown ใดๆทั้งสิ้น เว้นแต่คุณจะตายแล้วเกิดใหม่นะ แต่ถ้าคุณเล่นใน Endless เนี่ยมันจะ cooldown ให้กับคุณทุกๆ สามถึงห้า wave การใช้งานของมันเนี่ยก็เหมือนกับ grenade ทุกอย่างเลยนะครับ แต่แค่มันจะระเบิดเป็นประกายไฟออกมา ซึ่งประกายไฟตัวเนี้ยมันจะมี damage นะผมอยู่ที่สองนะ ระยะความกว้างมันจะอยู่ที่เจ็ด ซึ่งถ้าเกิดซอมบี้ตัวไหนที่มันโดนนะครับ ประกายไฟตัวเนี้ยมันจะทำให้ติดสถานะ burn ซึ่งสถานะตัวเนี้ยมันจะเผาไหม้ซอมบี้และทำให้เลือดซอมบี้นั้นลดลงเรื่อยๆนะครับ อาวุธชิ้นต่อมา Air Rifle Air Rifle เนี่ยก็จะเป็นปืนหลักนะครับของคลาส Line Infantry นะ เป็นปืนที่มีราคาแพงมากที่สุดแล้วครับในตัวเกม ซึ่งมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น แฟรงค์เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ยังเก็บซื้อมันไม่ได้เลยนะครับ แต่ที่คุณเห็นในคลิปเนี่ย อันนี้ผมใช้คำสั่งเสกมันขึ้นมานะครับ ซึ่งมันทำได้ เป็นปืนที่ดูภายนอกอาจจะเหมือนกับปืนคาบศิลากระบอกหนึ่งธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดมาดูเรื่องระบบภายในของมันเนี่ย ผมบอกเลยครับว่ามันไม่เหมือนปืนคาบศิลาอย่างแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือปืนกระบอกเนี้ยมันไม่ได้ใช้ดินปืนนะครับในการผลักหรือส่งกระสุนนะครับ ยิงออกไป มันนะครับใช้ลมแทนนะ ซึ่งที่เก็บลมของมันเนี่ยมันจะอยู่ตรงพานท้ายด้านหลังครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่ใช่พานท้ายนะครับ มันนั้นเป็นถังแก๊สเลยนะที่เอามาติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใช้เป็นตัวพานท้ายด้ามจับในเวลาเดียวกัน ไอตัวถังลมนี้นะครับ มันจะมีชื่อว่า Air Canister นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แฟรงค์ต่อหนึ่งชิ้นนะครับ เพราะว่าไอเทมประเภทนี้มันเป็นประเภท consumable ครับ ก็คือใช้ครั้งเดียวหมดเลยนะ แถมในหนึ่ง map เนี่ยเราสามารถพกมันไปได้สูงสุดเพียงแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะ และสามารถเติมลมให้กับ Air Rifle เนี่ยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ กลับมาที่ Air Rifle กันนะครับ ปืนกระบอกนี้เนี่ยลำกล้องของมันเนี่ยมันไม่ใช่ลำกล้องเรียบครับ แต่เป็นลำกล้องเกลียวนะ ถือว่าเป็นปืนกระบอกที่สองนะครับของเกมที่เป็นลำกล้องเกลียวนะ เพราะว่ากระบอกแรกเนี่ยคือเป็นไรเฟิล damage ของปืนนี้นะครับจะอยู่ที่ หกสิบห้า damage ต่อหนึ่งนัดนะครับ และ damage เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆครับถ้าเกิดลมเนี่ยมันเริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆนะ ความเร็วในการโหลดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ วิ แล้วปืนกระบอกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะบรรจุกระสุนนะผมไว้ในตัวปืนเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ นัดเลยนะครับ การเจาะของมันเนี่ยถือว่าน้อยมากครับ เพราะมันเจาะได้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้น ระยะสูงสุดของมันอยู่ที่ สามร้อย เป็นอีกหนึ่งปืนครับที่ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองเรื่องลมนะ เพราะว่าเกิดเราใช้ลมจนหมดปืนนะครับ มันนั้นจะไม่สามารถยิงได้อีกต่อไป นอกจากคุณจะซื้อถังลมนะครับ อันใหม่มาใส่ให้กับมันแทน อาวุธชิ้นต่อมาไม้กางเขนสีเงิน ก็ไม้กางเขนตัวนี้ก็เป็นอาวุธอีกหนึ่งชิ้นนะครับของคลาส Priest หรือว่าบาทหลวงของเรา มันยังมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษแบบสั้นๆด้วยครับ ซึ่งชื่อเรียกสั้นๆของมันจะชื่อว่า Exorcism Crucifix นะ แต่ยังไงมันก็อ่านยากอยู่ดีนะสำหรับผม ผมขอเรียกมันว่าไม้กางเขนเงินเหมือนเดิมแล้วกัน ก็ความสามารถของมันนะครับ มันจะไม่ได้ทำให้ซอมบี้กลัวแล้วก็ติด stun นะครับ แต่ว่ามันจะทำให้ซอมบี้นั้นติด slow แทนนะ แล้วสามารถที่จะสร้างความเสียหายกับซอมบี้ได้ด้วยนะครับ ความเสียหายที่มันสร้างเนี่ยมันจะสร้างอยู่ประมาณ หกจุดแปด damage จนถึง เก้าจุดแปด damage ต่อ ศูนย์จุดสามหกห้า วินะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับระยะอีกด้วยนะครับ ถ้าอยู่ห่างเนี่ยมันก็จะ damage เบา ถ้าอยู่ใกล้เนี่ย damage มันก็จะแรง แต่มันก็เสี่ยงนะ และถ้าเกิดคุณใช้มันหมดเนี่ยจะต้องรอ cooldown ทั้งหมดนะเป็นระยะเวลา สี่สิบ วินาทีนะ ก็ถือว่านานเอาเรื่องอยู่ อีกหนึ่งเรื่องของมันนะครับก็คือเมื่อเริ่มต้นมาเนี่ยมันนั้นจะไม่มีเกจอะไรเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเราจะไม่สามารถใช้งานมันได้ครับในช่วงแรก เราต้องไปฆ่าซอมบี้ก่อนครับ แล้วก็เก็บเกจไปเรื่อยๆนะ ให้มันเต็มถึงจะสามารถใช้งานได้ และอาวุธชิ้นสุดท้ายคัมภีร์แดง ไอเทมตัวนี้ก็จะเป็นไอเทมนะผมของคลาสบาทหลวงนะ หน้าตามันจริงๆเนี่ยมันก็คือตัวคัมภีร์สีดำที่เป็นแบบปกติครับ แต่แค่เปลี่ยนสีให้เป็นสีแดงนะ จริงๆมันยังมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษแบบย่อๆด้วยครับว่า The Divinity นะ แต่ผมจะขอเรียกว่าคัมภีร์แดงแล้วกัน ความสามารถของมันนะครับ เมื่อเรารักษาเป้าหมายเนี่ยมันจะให้ buff Divinity นะให้กับเป้าหมาย ซึ่งจะช่วยลดการติดเชื้อให้กับเป้าหมายได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และเอฟเฟกต์เนี่ยจะอยู่ได้ถึง หกสิบห้า วินาทีเลยนะ แต่ว่ามันสามารถใช้ได้เพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น และมันนั้นจะไม่ cooldown ถ้าเกิดเรานั้นยังใช้ไม่หมดนะ เวลา cooldown ของมันเนี่ยจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะ แถมเมื่อเรานั้นรักษาเป้าหมายเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเกจให้กับตัวไม้กางเขนด้วยนะ แต่ว่ามันจะเพิ่มเพียงแค่จึงเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งมันจะไม่จำกัดครับว่าเป้าหมายนั้นเนี่ยจะต้องติดเชื้อซอมบี้ก่อนถึงจะใช้ได้ ถึงคุณอาจจะไม่ติดเชื้อเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะมันเป็นการให้ buff นะ แต่ถ้าเกิดเจอกับเป้าหมายที่ติดเชื้อซอมบี้หนักมากๆเนี่ย อันเนี้ยจะใช้กับเป้าหมายนั้นไม่ได้เลยนะครับ อาวุธชิ้นสุดท้ายครับ อันนี้คือสุดท้ายของจริงละ Mercy อาวุธตัวนี้ก็จะเป็นไอเทมนะผมชิ้นที่ห้าในตัวของพี่บาทหลวงนะ เป็นไอเทมที่ได้มาฟรีๆเลยนะ ไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยสักบาท หน้าตาของมันเนี่ยมันก็คือคัมภีร์นะผมสีดำแบบปกติเลย แต่แค่มันแยกออกมาจากบัญชีดำนะครับ เพราะความสามารถที่ผมนั้นจะพูดต่อไปนี้นะ ความสามารถของ Mercy นะครับก็คือมันนั้นจะใช้ได้กับเป้าหมายที่ติดเชื้อหนักมากๆครับ จนจะกลายเป็นซอมบี้อยู่แล้ว มันนั้นจะทำให้เป้าหมายที่เรารักษาเนี่ยไม่กลายเป็นซอมบี้ขึ้นมาครับถ้าเกิดเขานั้นตายไป แถมในระหว่างที่เรานั้นอยู่ขั้นตอนการ Mercy อยู่เนี่ย มันจะทำให้ซอมบี้ที่อยู่รอบๆเราเนี่ยเกิดเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า Ignore ครับ หรือก็คือมันเป็นเอฟเฟกต์ที่จะทำให้ซอมบี้นั้นไม่เข้ามาสนใจหรือไม่เข้ามากระชากอะไรเราเลยนะครับ จนกว่าไอพิธีรักษาเนี่ยมันจะเสร็จสมบูรณ์นะ ถึงมันนั้นจะเข้ามากระชากเราแบบตามปกติ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวไอเทมทั้ง สี่ ชิ้นในอัปเดตล่าสุดของ Guts and Blackpowder กันนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ข้อมูลรีวิวผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สามารถเสริมข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะ ในระหว่างการทำคลิปนี้ผมเองก็เจอปัญหาและอุปสรรคเนี่ยเยอะเลยครับ ตั้งแต่เรื่องเน็ตช้า footage ไม่พอ ไหนจะเรื่องเงินครับที่ไม่สามารถซื้ออาวุธมาทดสอบแบบสดๆได้ครับ อาจจะต้องพึ่งคำสั่งหรือว่า footage ของช่องอื่นเนี่ยมาประกอบคลิปแทนนะ อันนี้ก็โปรดเข้าใจด้วยนะ แต่ผมเองก็อยากทำรีวิวจริงๆครับ เพราะว่าใจมันรักจริงๆนะ โอเค หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ หากใครอยากจะสนับสนุนผมก็สามารถ donate ผ่านทาง Super Thanks กันมาได้นะครับ ก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ